สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของ Vad är substantiv นะ ก็คือ substantiv คือคำนามนะ คำนามคืออะไรนั่นเองเพื่อนๆค่ะก่อนอื่นนะก็ต้องขอบคุณนะก็เอามาจากเว็บไซต์นะ ดับเบิลยู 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 ดอท ordklasser punkt se นะครับเพื่อนๆค่ะนี่เนาะนายก็เอามาดูนายก็ไปหาในเน็ตนะ แล้วก็เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อนๆค่ะเนาะเราจะได้เรียนรู้ทั้งคำศัพท์ แล้วก็แปลไปด้วยแปลบางคำนายก็ไม่รู้แต่ว่าคือก็จะพยายามเนาะ Vad är substantiv? Hur använder man substantiv ก็คือคำนามเนาะคำนามคืออะไร แล้วคือเราจะใช้คำนามอย่างไรนั่นเองเพื่อนๆขาเนาะเขาได้เขียนไว้ว่า substantiv är ord som är namn på personer, grupper, platser, naturföreteelser, djur, växter, saker, ämnen, tillstånd, känslor och aktiviteter ก็คือคำนามเนาะคือคำเหล่านี้นะคำที่เป็นชื่อของคน namn på personer คือชื่อของคน ชื่อของกลุ่มคนนะ grupp นะ grupper เนาะ platser ก็คือสถานที่ naturföreteelser ก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั่นเองนะเออประมาณนั้นแหละธรรมชาติเนาะ djur ก็คือเกี่ยวกับสัตว์ växter ก็คือเกี่ยวกับพืชนะเกี่ยวกับพืช saker คือสิ่งของ ämnen ก็คืออะไรล่ะสสารเนาะสสารเนาะ tillstånd นี่ไม่รู้ลืมแล้ว <laughs> känslor คือความรู้สึก tillstånd นั้นก็ไม่แน่ใจนะ och aktiviteter คือกิจกรรมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อนที่ว่าอ่า tillstånd แปลว่าอะไรเนาะแปลเป็นไทยพืชสิ่งของสถานะนะครับว่าบางขา tillstånd ก็คือสถานะเนาะสถานะนั่นเองเนาะอ่าตัวอย่างนะนี่นี่ตัวอย่างคือ Olle ก็คือชื่อของคนเนาะ bord แล้วก็คืออันนี้คือโต๊ะ päron ก็คืออ่าลูกแพรเนาะ glädje ก็คืออาการดีใจนะดีใจมีความสุข och Malmö คือชื่อของสถานที่นะ är alla exempel på substantiv คือคำเหล่านี้เป็นตัวอย่างของคำนามนั่นเองเพื่อนขาเนาะ Vi använder dessa ord för att kommunicera med andra människor ก็คือเราเนี่ยใช้คำเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะสื่อสารกับคนอื่นนั่นเองเพื่อนๆขาเนาะอันนี้ทีนี้ก็ก็จะยกตัวอย่างของอ่า กลุ่มต่างๆแล้วกันนะคือ substantiv som är namn på personer personer ก็คือชื่อของคนนะตรงนี้คำนามในกลุ่มของชื่อของคนเนาะชื่อของคนทุกชื่อคือเป็นคำนามนะเพื่อนกับเป็น substantiv ตัวอย่างอุลเล่คัลเล่กเรตานิลสเตียนาคือชื่อนะชื่อของเราชื่อไหนคือเป็นคำนามชื่อของเราทุกคนคือเป็นคำนามเนาะอันนี้ กลุ่มนี้กลุ่มที่สองก็คือเป็นอ่า substantiv som namn på grupper av människor ก็คือเป็นกลุ่มคนนะกลุ่มคนนะอ่ายกตัวอย่างเช่น familj familj ก็คือครอบครัว släkt släkt ก็คืออ่าญาติ school class ก็คืออ่าคลาสของโรงเรียนเนาะชั้นเรียน fotbollslag ก็คืออ่าเขาเรียกอะไรล่ะเป็นกลุ่มของฟุตบอล <laughs> klubb ก็คืออ่าเป็นอ่าเขาเรียก klubb เป็นเขาเรียกอะไรเป็นอ่าเหมือนกับเหมือนกับกลุ่มกลุ่มคลับเหรอเป็นอ่าเออเป็นกลุ่มเหมือนกันเนาะ public ก็คือ อ่าสาธารณะ Anders Love Boy นี่ไม่รู้นะน่าจะเป็นชื่อของชื่อของกลุ่มกลุ่มเนาะกลุ่มคนอุลเล่สเวนสันชื่อของกลุ่มคนเนาะเพื่อนๆขาเนาะก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆคำนามเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดนะครับเพื่อนๆขา โอเคเรามาต่อกันนะเพื่อนๆขาก็คือ substantiv som är namn på platser ก็คือ คำนามนะคำนามที่เป็นชื่อของสถานที่นะก็คือจัดอยู่ในคำนามนะเพื่อนขามัลเมอร์คือเมืองมัลเมอร์สเวรีเยคือชื่อเมืองต่างๆสเวรีเยชื่อประเทศต่างๆประเทศประเทศสวีเดนเนาะ ยู เอส โอ ก็คือสหรัฐนะชื่อของประเทศเนาะ โซเดโซเดโรเซนก็คือน่าจะเป็นชื่อของสถานที่นะอันนี้เป็นชื่อของสถานที่จัดจัดอยู่ในคำนามหมดนะครับเพื่อนๆขานะ ส่วนมากชื่อของสถานที่จะเริ่มต้นเขียนด้วยตัวอักษรใหญ่ครับเพื่อนๆขาเนาะเห็นไหมตัวอักษรใหญ่นะถึงจะอยู่อยู่ตรงกลางของประโยคแต่ก็ต้องจะเริ่มต้นด้วยอักษรใหญ่นะข้อสังเกตของชื่อของสถานที่เนาะชื่อของคนก็เหมือนกันชื่อของคนก็เหมือนกันจะเริ่มต้นด้วยตัวใหญ่นะเพื่อนๆขานะให้เราสังเกตนะ อ่าต่อไปก็คือเป็น substantiv som är namn på naturföreteelser <laughs> อันนี้คือธรรมชาติปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะนู่นนี่นั่นนะอันนี้คือคำเหล่านี้คือไม่ค่อยในไม่ค่อยรู้เนาะ อ่า flod นี่แปลอะไรไม่รู้ นิลเล่นในก็ไม่แน่ใจ sjö นี่คือเป็นทะเลสาบ Vänern ก็คือชื่อของทะเลสาบ Stilla havet ก็คืออ่า havet คือมหาสมุทรเนาะ Stilla อืม ทะเลมหาสมุทรเนาะไม่อันนี้ Stilla Berg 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 ก็คืออ่าภูเขา อัปเปน่านี่ไม่รู้นะอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วกันนะเกี่ยวกับธรรมชาติคือไม่รู้เหมือนกันคือส่วนมากถ้าเป็น sjö เนี่ยรู้เออ berg นี่คือภูเขานะแม่น้ำอ่าก็ว่านไปเนาะก็จัดอยู่ในกลุ่มของ substantiv กับเพื่อนขา กลุ่มต่อไปก็คือ substantiv som är namn på djur djur นี่คำนี้ก็คือเป็นสัตว์นั่นเองนะเป็นชื่อของสัตว์นะชื่อของสัตว์หมดเลยเป็นสัตว์สัตว์อันนี้คือเป็น hat has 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 ก็คือม้า hund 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 เดี๋ยวก็สุนัขหมา คิมเอานี่น่าจะเป็นชื่อของสัตว์ Katt แมว Ål อะไรล่ะลาหรือเปล่าไม่แน่ใจ Apa ก็คือลิงนะเป็นสัตว์ก็อยู่ในกลุ่มของ substantiv กับเพื่อนขา กลุ่มต่อไป substantiv som är namn på växter växter คือเหมือนกับพืชนะพืชที่โตนะพืช växter เนาะ Tulipan อ่ะไม่ใช่ tulpan ก็คือ ทิวลิป buske buske คือเป็นพุ่มไม้พุ่มไม้นะ träd คือต้นไม้ träd ต้นไม้ gräs ก็คือหญ้า Maskros ก็คือดอกฟันสิงโตนะว่ากับชื่อของพืชนะจัดอยู่ในกลุ่มนี้หมดเนาะ ต่อไปก็จะเป็นของ substantiv som är namn på saker สิ่งของนะสิ่งของต่างๆสิ่งของต่างๆนะ bok ก็คือหนังสือ väska กระเป๋า bord ก็คือโต๊ะ stol ก็คือเก้าอี้ tavla ก็คืออ่ารูปภาพนะภาพภาพเออภาพแขวนนะเออ tavla เนาะจัดอยู่ในสิ่งของสิ่งของเยอะแยะมากมายจัดอยู่ substantiv ก็สิ่งของเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่นะเพื่อนขาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะกลุ่มกลุ่มของอันนี้คือไม่ต้องนี่ก็ได้นะ Ämne ämne คือเป็นของสสารนะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่เราคือเราเราคือไม่ต้องรู้ก็ได้นะบางทีก็ syre คือออกซิเจนนั่นเอง vatten คือน้ำนะครับเพื่อนขา Tillstånd นี่คือไหนไม่แน่ใจอ๋อ trötthet อาการนั่นเองนะเป็นอาการนะอาการเหนื่อยนะ trötthet อาการเหนื่อย feber feber คืออ๋อน่าจะเป็นโรคมากกว่าเป็นโรคเนาะเป็นโรคเป็นโรคนะ tillstånd เนาะ feber คือไข้นั่นเอง sömn ก็คือนอนนั่นเองเพื่อนขา กลุ่มต่อไปเป็น känslor นะ känslor เหมือนกับเราความรู้สึกนะความรู้สึก glädje ก็คือดีใจ sorg คือเสียใจ lyckad ก็คือมีความสุขนะ lättnad ก็คือแบบว่าสบายสบาย อันนี้ไม่รู้เนาะจะอยู่ในกลุ่มนี้ Aktiviteter ก็คือกิจกรรมนะกิจกรรมต่างๆก็คือฟุตบอล städning städa städa เป็นของกลุ่ม verb นะ städning ก็คือเป็นการนะเป็นการทำความสะอาดนะอยู่นี่นะคือกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวล Bröllop ก็คือการแต่งงานนั่นเองนะครับเพื่อนขา Högtiden ก็เป็นจัดอยู่ในของ substantiv เหมือนกันนะเพื่อนขาคือทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือไปหาดูได้ในเว็บไซต์นี้นะครับเพื่อน